ดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ในเรื่องงานค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดนะคะ แนะนำว่าควรดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ เป็นคนที่มีอุดมคตินะคะ รักงานที่ทำตั้งใจมุ่งมั่นกับงานที่ทำมากนะคะ แล้วก็จะมีความคิดว่า งานที่รักสำคัญกว่าเงินนะคะ เรียกว่าเงินซื้อไม่ได้เลยค่ะคุณกำลังหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องงานค่ะ หรือกำลังสอนงานให้กับเพื่อนร่วมงาน หรือเป็นวิทยากรสอนงานนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษแตกต่างจากคนอื่น และความสามารถค่อนข้างมากนะคะ ให้แสดงความสามารถแสดงความสามารถพิเศษนี้ออกมานะคะ ให้คนอื่นเห็นนะคะ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องการแสดงอารมณ์นะคะ เรื่องการพูดจาเหน็บแนม หรือการพูดจาที่ไม่ดีนะคะ ให้ระงับเรื่องอารมณ์ไว้ให้มากๆนะคะ อาจจะเกิดผลเสียกับเรื่องงานได้นะคะ แนะนำนะคะให้ทำบุญบริจาคเงินให้กับโรงเรียนนะคะ บริจาคไฟทางนะคะ ให้กับทางสาธารณะนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเสริมดวงในเรื่องงานค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ